ผู้คนในปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องการเงินเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะปัญหาเรื่องหนี้สิน แล้วทำไมคนมากมายถึงมีปัญหาการเงินเพิ่มมากขึ้นทุกปี สาเหตุที่เป็นแบบนั้นคือ ผู้คนเหล่านั้นมีลักษณะนิสัยที่ทำให้จนอยู่นั่นเอง และนี่คือเจ็ดนิสัยที่ทำให้จนลง หนึ่ง ใช้จ่ายโดยไม่คิด การใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิดนั้น ถือเป็นนิสัยที่เป็นสาเหตุอันดับต้นๆ ที่ทำให้ผู้คนมีปัญหาทางด้านการเงิน ลักษณะการใช้จ่ายโดยไม่คิดคือ มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้จ่ายไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ซึ่งนิสัยนี้จะนำพาไปสู่การเป็นหนี้สินโดยไม่จำเป็น วิธีแก้คือต้องเริ่มเรียนรู้ที่จะยับยั้งชั่งใจ คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะซื้ออะไรก็ตาม ใช้เวลาพิจารณาถึงความคุ้มค่าของสิ่งนั้น รวมไปถึงคิดว่าถ้าหากคุณซื้อของสิ่งนั้นมา คุณจะมีเงินเหลือเพื่อสิ่งที่จำเป็นจริงๆอย่างอื่นหรือไม่ คุณจะมีเงินเก็บหรือไม่ หากคุณคิดพิจารณาก่อนซื้อ ก็จะทำให้ความอยากได้ลดน้อยลง เพราะมีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น สอง อย่าหวังน้ำบ่อหน้า การเล่นหวยคือสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมานาน แต่ละงวดนั้นกองสลากมีเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านบาท คนไทยเสียเงินให้กับน้ำบ่อหน้านี้มากมายมหาศาล ซึ่งถ้าจะลองมองย้อนไปสถิติ มีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ถูกรางวัลใหญ่จนร่ำรวย ส่วนคนอีกมหาศาลนั้นเสียเงินแต่ละงวดหลายพันไปเปล่าๆ โดยที่ไม่ได้อะไรกลับมา รวมกันปีหนึ่งเสียเงินนับหมื่นกันเลยทีเดียว วิธีแก้คือหากอยากรวยจริงๆ เปลี่ยนเงินที่ใช้เล่นหวย มาเป็นเงินเก็บหรือเงินลงทุนทำธุรกิจจะดีกว่า หากคุณซื้อลอตเตอรี่งวดละสองใบเป็นเงินสองร้อยบาท เดือนหนึ่งคุณจะเสียเงินสี่ร้อยบาท ปีหนึ่งจะเสียเงินถึง สี่พันแปดร้อย บาท แม้จะไม่มากนักแต่มันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆ สามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียว สาม มีทัศนคติเป็นคนรวยก็ใช่ว่าจะมีความสุข คำพูดที่ว่าเป็นคนรวยก็ใช่ว่าจะมีความสุข ถ้ามองให้ลึกนั้นมีนัยยะแอบแฝงถึงความอิจฉา รู้สึกด้อยค่าและมีสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง เป็นการกดผู้อื่นให้แย่ลงเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองดีกว่า ทั้งๆที่การไม่มีเงินและการเป็นหนี้นั่นแหละที่ทำให้ไม่มีความสุข ไม่ใช่เพราะความร่ำรวยแต่อย่างใดเลย และการที่มีทัศนคติเกลียดความร่ำรวยแบบนี้ จะทำให้คุณสะกดจิตตัวเอง ให้มีพฤติกรรมที่ทำให้คุณจนอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากในใจลึกๆ คุณคิดว่าคุณไม่อยากเป็นคนร่ำรวย เพราะคิดว่าคนรวยนั้นไม่มีความสุขนั่นเอง วิธีแก้คือแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยน หากคุณมีทัศนคติที่ดีต่อการเงินและการใช้ชีวิต พฤติกรรมการใช้เงินและการใช้ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นตามความคิดของคุณ คำพูดที่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวคือเรื่องจริง หากคุณคิดว่าคุณจะร่ำรวยคุณจะมีความสุข ลักษณะการดำเนินชีวิตก็จะเป็นไปตามนั้น เช่น แต่ก่อนคุณไม่คิดถึงเรื่องการเก็บเงิน เพราะมีทัศนคติรวยก็ใช่ว่าจะมีความสุข คุณเลยเอาเงินไปซื้อความสุขชั่วคราวจนหมด แต่เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณก็จะเริ่มเก็บเงิน เริ่มนำเงินไปลงทุน หรือหาทางทำให้เงินงอกเงยเพิ่มขึ้น สี่ สร้างหนี้สินเพราะวิถีชีวิตเกินตัว บางคนมีความอยากได้อยากมีเกินรายได้ที่ตัวเองได้รับ เห็นคนอื่นมีของแพงๆก็อยากได้บ้าง เพื่อหน้าตาเพื่ออวดคนอื่นว่าตัวเองก็มี โดยไม่ได้มองเงินในกระเป๋าตัวเองเลย วิธีแก้คือต้องมีความยับยั้งชั่งใจให้มาก ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อของอะไรก็ตาม ห้า เรื่องการเงินน่าเบื่อไม่อยากสนใจ ถ้าพูดถึงการวางแผนการเงิน บางคนถึงกับเบือนหน้าหนี เพราะรู้สึกว่ามันคือเรื่องน่าเบื่อมาก ตัวเลขวุ่นวายน่าปวดหัว ซึ่งนี่คือความคิดที่ผิด และอาจทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังได้ บางคนผ่านไปแค่กลางเดือนเงินก็หมดแล้ว อีกครึ่งเดือนที่เหลือก็ต้องประหยัด กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว อาจทำให้คุณต้องเสียเงินก้อนใหญ่ เพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองในอนาคต วิธีแก้คือคุณรู้หรือไม่ว่าการวางแผนเรื่องเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญ และช่วยให้คุณประหยัดเงินและมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น เพราะมันจะทำให้คุณรู้ความเคลื่อนไหวของสถานะทางการเงินของคุณอยู่ตลอดเวลา และทำให้คุณรู้ว่าคุณใช้เงินไปมากเกินความจำเป็นหรือไม่ คุณจะได้ปรับพฤติกรรมได้ทัน ไม่ให้บานปลายจนมีปัญหาทางการเงินได้ หก เก็บเงินคืออะไรไม่เคยรู้จัก บางคนใช้จ่ายเงินโดยไม่ยั้งคิดไม่พอ ยังไม่รู้จักเก็บออมเงินด้วย ซึ่งถือเป็นหายนะทางการเงินเลยทีเดียว เพราะถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เช่น ตกงานกระทันหัน ป่วยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล คุณจะเอาเงินที่ไหน อาจต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายในเหตุการณ์ฉุกเฉินเหล่านั้น แล้วถ้าล่วงเลยเข้าสู่วัยเกษียณจะเอาเงินที่ไหนใช้จ่าย จะไปสมัครงานก็ไม่มีใครจ้าง เบี้ยเลี้ยงจากรัฐบาลก็น้อยนิด จะเอาชีวิตรอดไปได้อย่างไรในช่วงบั้นปลายของชีวิต วิธีแก้คือต้องเริ่มวางแผนเก็บเงินเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่ออนาคตที่ดียามแก่ชรา และเพื่อความไม่ลำบากหากเกิดเหตุฉุกเฉิน การเก็บเงินเผื่อฉุกเฉินนั้น อาจจะเก็บไว้เป็นจำนวน สามถึงหก เท่าของรายได้ต่อเดือน ส่วนเงินเก็บเพื่อการเกษียณนั้น ควรเริ่มต้นเก็บทันทีที่คุณเริ่มทำงาน เก็บไปเรื่อยๆ เดือนหนึ่งอาจจะไม่ต้องมาก แต่ถ้าใช้ระยะเวลานาน รับรองว่ามากมายมหาศาลแน่นอน เจ็ด ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่คิดถึงอนาคต การไม่คิดถึงอนาคตของตัวเอง แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่การไม่มีเป้าหมายในชีวิตนั้น จะส่งผลในแง่ลบต่อตัวคุณเอง เพราะจะทำให้คุณใช้ชีวิตไปวันๆ มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ไปโดยไม่คิด ไม่รู้จักออม ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนแก่ หลังจากเกษียณอายุไม่มีคนจ้างงานแล้ว คุณจะมีรายได้ที่ไหน หรือถ้ายังมีคนจ้าง คุณจะยังมีเรี่ยวแรงทำงานไปได้อีกนานแค่ไหน วิธีแก้คือตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตคุณ เช่น คุณจะมีบ้านมีรถ โดยซื้อเงินสดหรือผ่อนให้น้อยที่สุด ก็จะทำให้คุณเริ่มต้นเก็บเงิน และมีความพยายามในการเก็บเงิน หรือคุณตั้งเป้าหมายว่าจะไปท่องเที่ยวให้สบายใจ หลังจากเกษียณอายุ คุณก็ต้องเริ่มต้นตั้งเป้าจำนวนเงินที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในช่วงนั้น และเริ่มต้นเก็บออมเงิน และนี่คือเจ็ดนิสัยที่จะทำให้จนลง หากหลีกเลี่ยงได้และเอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองจะทำให้ร่ำรวยขึ้น ชีวิตไม่มีวันอับจนอย่างแน่นอน หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ